ฮัลโหลสวัสดีทุกชีวิตครับร็อกในเวลากับผมมิสเตอร์มอร์แกนครับวันนี้มิสเตอร์มอร์แกนมาพร้อมกับกีตาร์โปร่งนะครับที่ชื่นชอบของมิสเตอร์มอร์แกนครับกีตาร์ตัวนี้เล่นมานานเกือบ20ปีแล้วนะครับเป็นยี่ห้ออี Phone นะครับก็ซื้อมานานราคาสมัยก่อนก็หมื่นกว่าบาทครับอ่ะวันนี้มาพูดถึงเรื่องของการเล่นกีตาร์โดยเฉพาะการเล่นกีตาร์โปร่งครับ เป็นเรื่องที่หลายคนมองข้ามนะครับโดยเฉพาะน้องๆใหม่ๆเวลาอยากจะเล่นกีตาร์บอกพี่โมแกนครับอาจารย์โมแกนครับผมอยากเล่นกีตาร์แต่ผมอยากเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเลยได้ไหมอ่ะได้มิสเตอร์โมแกนไม่ห้ามนะฮะเพียงแต่ว่าการเล่นกีตาร์โปรเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานเหมือนกันนะครับกีตาร์โปรมีหลายประเภทนะครับกีตาร์คลาสสิกกีตาร์โฟกเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะฮะกีตาร์คลาสสิกเป็นแบบนี้นะครับก็ได้แล้วแต่แต่กีตาร์ที่มิสเตอร์โมแกนนำมาวันนี้เป็นกีตาร์ที่สายนี่จะเป็น เป็นเหล็กนะเป็นโลหะฉะนั้นเสียงก็จะแข็งแล้วก็หยาบอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นกีตาร์คลาสสิกเสียงจะเป็นนุ่มกว่าหน่อยนะครับทีนี้เอาละ <S <S เราคงจะรู้จักกันดีกับกีตาร์ที่บางคนเรียกว่าอะครสติกนะครับกีตาร์ประเภทนี้เนี่ยนะครับถ้าจะเล่นให้ดีเล่นยากกันนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าความแข็งของสายที่ท,ที่ที่เราเล่นมันก็แข็งนะ มันเป็นเหล็กน,นะครับแล้วก็สายมันก็จะตึงมากนะฮะโดยเฉพาะของมิสเตอร์โมแกนเนี่ยสายค่อนข้างใหญ่นะครับเวลาเล่นเนี่ยคนข้างที้จะเจ็บมือแต่ถ้าคนที่ฝึกฝนมาแล้วจนชินแล้วเนี่ยก็าถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับการเล่นกีตาร์อะคูสติกหรือกีตาร์โปร่งพวกนี้เนี่ยนะครับเราต้องมีความละเอียดมากทีเดียวในการเล่นเพราะว่ามันไม่มีเสียบสายแจ็คอะไรต่างๆนะครับคือเล่นแล้วเสียงออกมาเลยเห็นไหมฮะถ้าเกิดว่า เราไม่มีการสุกฝนที่ดีนะครับกดสายลงไปโอ้โหมือเจ็บมากเล่นไม่ได้อย่างเงี้ยเสียงก็จะออกมาบอดๆนะครับฉะนั้นการเริ่มต้นฝึกจากกีตาร์อะคูสติกกีตาร์โปร่งเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับผมแนะนําใครที่อยากเล่นกีตาร์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยลองไปเล่นอะคูสติกดูก่อนบ้างก็ได้นะครับมันจะช่วยให้เรามีพลังมือพลังนิ้วเนี่ยเยอะขึ้นนะครับการจับคอต่างๆเนี่ยถ้าเราจับกีตาร์ไฟฟ้า ดีไม่บอดนะครับโอ้โหกีตาร์ไฟเออกีตาร์โปร่งเนี่ยนะไม่บอดเสียงแน่นปึ๊บก,กีตาร์ไฟฟ้าสบายมากครับเพราะกีตาร์เนี่ยมันเล่นแข็งกว่าเยอะนะครับฉะนั้นลองฝึกคอร์ดจากกีตาร์อะคริลิกบ้างก็ได้อนระัหลายท่านก็ถามผมว่าเออแล้วมันคอร์ดมันเหมือนกันหรือเปล่าคอร์ดเหมือนกันทุกอย่างครับกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปรเนี่ยแต่เทคนิคการเล่นอาจจะแตกต่างออกไปครับเพราะว่า ต่เจ้าตัวกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะสายที่มันนุ่มกว่านะครับดันสายโยกสายต่างๆมันได้แต่กีตาร์โปร่งเนี่ยมันแข็งการดันสายอย่างเงี้ยมันอาจจะยากหน่อยนะครับฉะนั้นเทคนิคการเล่นก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปนะครับเช่นใช้อย่างงี้เข้ามาแทนนะครับกับการอย่างนี้นะครับเอาละแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการตีคอร์ดในเบื้องต้นก่อนนะครับหลายคนอยากจะตีคอร์ดได้เพราะเพราะเนี่ยมันมีเทคนิคยังไงอ่ะ ประการแรกตีขอดขึ้นลงธรรมดาครับลองดูนะบางท่านอาจจะอี๋เราตีขอดมันจะมีขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นลงอะไรเงี้ยนะแต่มิสเตอร์โมแกนแนะนำเลยตีแบบขึ้นลงธรรมดาธรรมดาก่อนนะครับอ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างตีขึ้นลงอย่างนี้นะครับให้สม่ําเสมอก่อนนะครับการจับปิกเนี่ยนะฮะการใช้ข้อมือ ข้อศอกและหัวไหล่นะครับต้องประสานกันบางคนเล่นแข็งอย่างนี้ใช้แต่ข้อศอกอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับมันต้องพลิ้วมาตั้งแต่หัวแม่มือนะครับข้อมือและแขนไหล่นะครับดูนะฮนะะน้นเวลาเล่นเราต้องให้พลิ้วอย่างนี้นะครับใช้ ทักษะเบื้องต้นที่ถูกต้องเนี่ยเวลาเราเล่นนานขึ้นไปต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทําให้เราเนี่ยไม่หลงทางขึ้นบันไดแล้วไปทีละก้าทีละก้านะครับจะได้อ่าไม่มีปัญหาเดี๋ยวต้องมาแก้ในภายหลังยุ่งยากนะครับอ่ะแบบนี้ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ให้ให้สม่ําเสมอหน่อยขึ้นลงอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้คล่อง เราจะไม่ต้องจับสายก็ได้กำขอดไ้แับนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าเราจะไปด้วยเนี่ยมันก็จะได้เอเทรนนิ่งครับฝึกเสียงนะครับคอร์ดแวนฮาเลนเคยกล่าวไว้ว่าการฝึกฝนที่ดีคือการเล่นจริงครับฉะนั้นเราจับคอร์ดไปเลยแล้วก็เล่นจริงเราจะได้ฟังเสียงของมันด้วย A m i ม o r ออะไรอย่างนี้นะครับอะ แล้ล่ะมือด้านนี้ทีนี้เราลองตีกอดขึ้นลงเห็นไหมครับจะมีเสียงหยุดเสียงขึ้นมานิดนึงจังหวะหนึ่งแต่มือด้านนี้นะครับเรายังดีดขึ้นลงเหมือนเดิม ไม่มีการหยุดเลยแต่มือด้านนี้ครับอ่ะมือซ้ายของเราก็จะจับคอร์ดไว้แต่เราจะยกขึ้นนิดนึงเพื่อให้เสียงมันบอดนะฮะไม่มีเสียงนะฮะเป็นการหยุดเสียงในจังหวะนั้นทีนี้เราจะหยุดจังหวะไหนาก็ให้เข้ากับจังหวะเพลงที่เราจะเล่นลนั่นเองนะครับนะฮะ ที่ผมดีดลงเนี่ยผมก็ยกสายขึ้นมาผมแค่กำขอรวดเฉยๆเนี่ยจับขอดเฉยๆแต่ไม่ดีดไม่ไม,ไม,ไม่ไม่กดลงไปแรงๆนะครับแค่นะ,ะกับฉะนั้นผมเล่นอย่างนี้เห็นไหมครับมือด้านนี้ยังเล่นเหมือนเดิมแต่มือด้านนี้ยกขึ้นมาจัหวาที่เห็นไหม มันได้ยินเสียงแบบไม่มีเสียงนี่คืออย่างนี้ครับ mm. เห็นไหมครับอ่ะลองฝึกดูเ mm. นี่ยเราต้องฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ mm. มือด้านนี้ mm. เล่นไป mm. ผมยกตัวอย่างว่ามือด้านนี้จะไม่หยุดเลยนะครับ จะเล่นไปตรงไหนนะครับมือด้านนี้เราก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับมือนี้เราจะยกมือออกมาไม่จับหรือจะจับคอร์ดหรือกำไม่เฉยเฉยก็ได้นะครับฉะนั้นเวลาเราเล่นคอร์ดเนี่ยมันจะมีเทคนิคเยอะแยะมากมายสําคัญอยู่ที่มือตรงนี้นะครับต้องนิ่งนะครับอันนี้เป็นแค่เทคนิคหนึ่งเท่านั้นลองดูผมจะยกออกมาด้วยกำคอร์ดไว้ด้วยดูนะครับเห็นไหมครับเมื่อสักครู่นี้คือปล่อยมือออกมา ครัคือการเล่นคอร์ดฉะนั้นเริ่มต้นจากง่ายๆโดยใช้กีตาร์อะคูสติกหรือกีตาร์โปรงตัวนี้นะครับเล่นแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มที่จะปรับความเร็วมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนคุณพอใจนะครับ เราจะไปใส่ลูกเล่นยังไงต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าเห็นไหมเราจะดียังไงก็ขอมันไปอย่างนี้ส่วนมือด้านนี้เราก็ปรับไปเรื่อยนะครับเเรามาฝึกดูนะครับนี่คือเทคนิค เบื้องต้นสําหรับการดีคอร์ดสําหรับผู้ที่ฝึกเล่นกีตาร์นะครับผมแมนะนาให้เล่นกีตาร์โปรแล้วก็ลองฝึกตีคอร์ดแบบที่ผมว่าเนี่ยขึ้นขึ้น,นลงลงครับอย่าลืมนะครับปรัชญาของมิสเตอร์ร์แกนคิดฝึกและก็เล่นจริงวันนี้เวลาหมดแล้วครับเจอกันใหม่ครางหน้ามิสเตอร์ร์แกนต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกชีวิตครับบายบาย